อะไรอะไรอะไรไม่ได้ม <toys> ่ได <P an> ้เขาไม่ได้มีออฟแสงเขาไม่ไ้ออไม่ได้ไม่ได้่ทไเปนผ้เงี้ยตองถ่ายกับน้องาม่าหรอเป็นอย่างเงี้ยเหรอไะ่จ้ะโอ้ยโอ้ยอะนี่อันนี้นเป็นออกอะวาดลูกพี่เฟอร์นี่วาดูพี่เฟอร์ติหัวหัวหัวเน้นเขียนด้วย อบ้านลูกด้วยน่ารักอ่ะน่ารักก่าตัวจริงอีกตัวจริงหล่อตัวจริงหอไง